ครับผมสวัสดีครับพ่อนี้แล้วนะครับกับgolfสายซุ่มดำยิงปลาครับ เมื่อนี้ก็ มาหาเล่นน้ำครับ กับทีมงานอีสานสายครัวนะครับ แผลยังไม่เศร้านะครับแต่ใจมันรักครับอยากลงน้ำอากาศมันร้อน มากับทีมงานอีสานสายครัว พานบ่อยลงไปบางยานี่ได้มาแล้วครับตัวหนึ่ง ผมค้าขึ้นไปเอา memory มาใส่กล้องอยู่ โชว์ตัวดูโชว์ตัวดูโอ้ใส่สองสาม สองวะ พันบ่อยนำแล้วตัวแรก พันกอบค้าขึ้นไปเอา memory อยู่บางยานี่ เอาโอเคครับเดี๋ยวผมมีเตรียมอุปกรณ์ลงน้ำละ กระโดดกล้องมันก็ไม่ได้เปิดตอนยิงอ่ะ มันเป็นดำดำเข้ามาคุณรู สุดยอดครับ ประมาณ5 โลครับตัวนี้5 โล กล้องก็พอเปิดครับ ว่าสิเปิดญาติมันหนี เฝ้ายิงก่อน เดี๋ยวสิพอได้ปลา รอดเหี้ยวครับรอดเหี้ยว แต้มแรกแหกหมาแล้ว แก้วแก้ว ครับ พันบ่อยลงไปซับขึ้นมาอีกแล้วครับปลาโดแล้วครับ ใส่ประมาณเกือบ3 โลตัวนี้2 โลกว่า2 กับ 3
แพ้มันนะ
2 กับ 3เกือบขาดครับตัวนี้
ของนั้น ไปอยู่ทั้งไหน
ของไม้ไผ่เกือบขาดครับคุณนะ สันหลัง
แพ้เสียน้ำแข็ง
มาตัวหนึ่งคุณนะครับคุณลืมเปิดกล้องครับตอนลงไป
ตัวเดียวกัน
ผมลืมเปิดกล้องครับตอนลง ประมาณ5 โลหรองผมตัวนี้ครับใส่สวย ลงไปว่าสิเปิดกล้องบ่ทันละกำลังสิกดเปิดกล้องเนาะ คูรูคูรูเขามาโอ้ยบ่เปิดแบงก็ได้ว่าฟ้าวยิงก่อนเลยวะ
มันเป็นแต้มแรกเลย
แต้มแรกย่านบ่ได้นะก็เลยฟ้าวยิงก่อนก็เลยว่าเปิดในกล้องยิงแล้วค่อยเปิด เอาโอเคครับเดี๋ยวทำเบิ่งตัวต่อไป ปากครับ ปากนวด พ่อมาเพี้ยแม่ง3-4 โลปล่อยปูดบ่ทันก็เลยยิงกับตัวนี้ก่อน เนี่ยจะต่อใกล้ๆดิ มาสี่หาตัวนะ ปากไส้เกือบโลเนี่ยตัวนี้ไส้สวยอยู่แต้มที่สองของมือนี้ครับ3-4 ตัวนะปลาโดน้อยปลาไข่ นี่ครับปลาโด ไส้โลกวัวเนี่ยปลาโดป้อง ตัวใหญ่มันลอยออกก่อนครับเลยได้ยิงตัวน้อย เห็นปลาโดอยู่3-4 ตัวของยานี่ได้ตัวเดียว พานบ่อยกำลังมุดลงไปเบิ่งสำรวจอยู่ใต้โป่ง โอเคครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อน กุ้งครับกุ้ง กุ้งแม่น้ำ กล้าบอกไงครับตัวนี้ <laughs> สงสัยได้หักกับขวดน้ำมันแล้วดิ กุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำ ไส้สวยครับตัวนี้ เอฟเลยเบิ่งกล้ามหมดเลยบิ๊กบิ๊ก บิ๊ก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  พอได้แบกครับ ขาได้เบี่ยงมันยังอยากเอามุดป่าของเขาเบิ่งเอาลวด เดี๋ยวแทงมือพ่อ มือยกไป มันอันนั้นออก
ปวดแล้ว
อ๋อ
โอ้ยยิงกันยิงหักโคตรเนาะ
ปลาร่ำหาตัวนึง
กินดีไหม
โอ้ห่วย โอ้หับมันแม่เห็นว่าได้หน่อยๆก็ได้
แม่นวะ
โอ้ปวดโคตรหลาย
โอ้ผมสนใจพันบ่อยเลยว่ะ
อู้หยังวะ ทำมาบักมินเนี่ย
พับ
ทำบักมินเนี่ย
ปิดคลิป
โอ้โธ่
เหลือแบต 7เหลือแบต7วินาทีปิดคลิปได้อยู่มั้ง
คือว่าเบียดเปิด 7 วิ โอ้7 วินี่ไหมคือว่าปิดตัวนี้เดี๋ยวผมส่งให้
อ๋อปอดกับบ่มีอย่างขึ้นเลย ตอนนี้
ผมจะปิดไมค์มันนี่ ครับทึ่งๆเลย
ใส่ไม้ใส่โอ้ไม้อยู่ข้างหน้า
น่าจะอยู่ข้างนอก
ครับผมตอนนี้ก็ขึ้นน้ำเรียบร้อยแล้วครับนี่ หลอดแห้วจบเจือครับ ขาเดี่ยงๆอยู่ก็อยากมายิงน้ำมูนะครับเบิ่งเอารถนี่ ได้ปลาดูใหญ่ตัวหนึ่งผมแล้วก็ปลาดูน้อยตัวหนึ่งปลาเพี้ยสองปลาปากรุ่น8 ขีด 9 ขีดตัวหนึ่ง อันปลาค้ำมันของพันมินประมาณ2 โลกว่านะครับ พานโจกพานบ่อยกับปลาโดปลายังเงาะ ห้วย พูดละ3-4 ตัวอยู่วะ ได้หลายครับมื้อนี้ พอได้อยู่ได้กินครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ บ่มานปันใดได้ก่อบ่แห้ว ตะเวนกำลังสิลงนั่นละกำลังสิตกดินตอนนี้ก็4 โมง ประมาณ4 โมงครึ่งครับตอนนี้ ครับเดี๋ยวผลงานรวม ของผมได้หาแต้ม เพีย2โด2ปาก1 <laughs> เอาคลิปนี้ก็บ่มีหลายนะครับ บ่อยากชี้ว่าหลายเจ็บขา <laughs> เต็มคาราเบล <laughs> ขากระเพกกระเพกตีฟินขางเดียวได้ป่าน้ำมูเสยไหมโอ้โหเงืด
คนหวานคนหวาน
<laughs> นี่วะ ปึ๊ด